จริงๆเขาเข้มแข็งมากนะครับที่ที่มาถึงตรงนี้ได้เพราะว่า ในอดีตมันก็มีหลายๆครั้งที่แบบเกือบจะที่เกือบจะก้าวไปได้มีผลงานหรือว่าเกือบจะ ได้ ได้มีผลงานต่างๆขึ้นมาแต่ว่าบางครั้งมันก็ มันก็ผิดหวัง บางครั้งมันก็ทั้งด้านการแสดงเองรวมถึงด้านการร้องเพลงด้วย นะครับแต่ว่าเขาก็ยังเขาก็ยังสู้อยู่แล้วก็แล้วก็ยังพยายามพิสูจน์ตัวเองอยู่จนถึงบัดนี้ซึ่ง ตอนแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ จะบอกไงมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะมันมันก็มีมีความผิดหวังมีความเสียใจแล้วก็ มีคำว่าไงอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่คำสบประมาทหรอกแต่ว่าอ่าอาจจะแบบ เขาต้องพัฒนาฝีมืออีกเพื่อให้เพื่อให้มันเพื่อให้เพื่อให้สามารถก้าวขึ้นมาสู่จุดที่เป็นศิลปินได้แต่เขาก็ไม่ได้ถอยแล้วก็ แล้วก็พยายามที่จะทำมันจนจนปัจจุบันนี้ซึ่งก็ต้อง ชื่นชมในความอดทนแล้วก็ความพยายามความมุ่งมั่นนะที่ที่ทำให้ก้าวมาถึงจุดนี้ได้ครับ
ได้ว่าตอนแถลงข่าว
ใช่
Ambulance ใช่ไหมที่ King Power
เขาร้องประกอบด้วย
ใช่กินไปร้อง
แล้วตอนนั้นน่ะทุกคนตื่นเต้นมาก
ผมก็ตื่นเต้น
แล้วนางยังตื่นเต้นเลย
แล้วเราจำได้ว่ากิ้นเหงื่อออกเยอะมาก แล้วคนก็เต็มฮอลล์มันไม่ใช่ฮอลล์ที่สำหรับร้องเพลงโดยเฉพาะอะ
ใช่ครับ
แล้วพอน้องเดินขึ้นไปเราจำได้ว่าผู้ใหญ่ที่อยู่ในงานยืนปรบมืออย่างนี้
เสียงเพราะมาก
เพราะแบบเพราะมาก
You are my everything ที่ทำลงไป ฉันเสียใจ ถ้าหากย้อนมันกลับไป จะไม่ให้เธอจาก ไป
และนี่คือ You Are My Everything จาก Billkin ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Billkin แอบเล่าให้ฟังได้ไหมคะว่าเพลงนี้ความหมาย มันหมายถึงยังไงแล้วก็เกี่ยวกับตัวละครตัวไหนคะ